สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ทางทีมงานผู้จัดครับ เพิ่นได้มาจัดระเบียบร้านค้าร้านขายครับ จัดระเบียบร้านค้าร้านขายแล้ว นั่นนะครับ ร้านค้าคันได้ลงก็ลงกลางสนามก็ลงนี่ โซนทางนี้เป็นจั่งใดแน่พี่น้องครับ จัดระเบียบร้านค้าร้านขายแล้ว จัดเพื่อรถทีมงานนำครับ เข้ามาหมดบ่หมดอีกเด้ ไอ้ต้นไม้ต้นนี้เพิ่นคือเอาดินปั้นคือแท้วะ หึ โอ้ ต้นนี้หยังวะเนี่ย คือเอาดินปั้นคือแท้ซะดอก ไป ว่าติดอยู่นี่ว่าซั่นว่าเดี๋ยวนี้ มันมีรถติดขบวนอยู่นี่ ยังว่าเขาสิอยู่ทางพุ้นหรือสิเอาทางนี้ซะเด้ คันเอาทางนี้ผมสิหยับรถมาให้ซะนี่ เข้ามาบ่ได้เด้น่ะ พื้นที่เข้าออกได้ทางเดียว แม่น ได้โยกเข้า โยกเข้ามาเอาแล้วเนี่ย เวลา 4 โมงแลงพอดีครับ เขาพากันไปไส เขาคือบ่ทันได้มาฮอด ข้างในมันมีรถแห่ มีคณะรถแห่ มีกลองยาว แล้วใครแน่อยู่หม่องข่อยนอนน่ะ ลมมันลวงไปหั่นอยู่ ลวงลมเข้าไปหั่นอยู่ พอได้เย็นอยู่ มาก็ให้เขาแล่นเข้ามาทางในเพียว ทางนอกในรถ ทีมงานบ่มีหม่องไปเลยเด้ ไปแล้ว หอมแล้ว เอาลงเขา ฟ้ามื้อนี้พี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มแอมแซมเลยมื้อนี้ แจ่มฟ้าแอมแซม คาดว่าคงจะไม่มีฝนแล้วครับมื้อนี้ มันสิมันผู้ดีจังหวะ แบบนี้ดีก็สิมันทีมงานบั้งไฟพญาแหลมเท่านั้นแหละ คันฟ้าแบบนี้ ท้องฟ้าแจ่มนะ แล้วรถลำโพงก็สิยับเข้าครับ ก็สิได้ยับตามบ่ตามก็เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ จะได้ขยับตามเข้ามาหรือไม่ เพื่อให้ทีมงาน ลงของนำเด้ เสียบเลยพี่น้อง รอคันหนึ่งมาก่อน ครับ เตรียมไม้แล้วครับ เดี๋ยวหาคันหนึ่งเข้ามาก่อน เอาสัก ฮะ เข้าเหลืออยู่นั่นเด้ เหลือรถไอ้กุ้งอะเด้ เดี๋ยวรอเบิ่งคันนั้นเข้ามาก่อน จังลงของ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหลืออยู่คันหนึ่ง คำมอดมาฮอดแล้วตัวนี้ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สบายดีพี่น้อง